ก็สวัสดีกับเพื่อนๆยามเช้าด้วยนะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งผลงานนะครับสำหรับเพจอ่าน้องอ่าเพจแบงค์ Bankzii นะ Bankzii นะครับเพจของเขาที่ตอนนี้ที่กำลังหัวหนีหูซุกหัวซุนนะครับ หลังจากแฮ็ก ไอ พี คนเจาะเข้ามาใน Facebook แฮ็ก ไอ ดี Audition แล้วก็เที่ยว add เฟซคนไปทั่วนะครับ วันนี้ก็มีหนึ่ง หนึ่งทุกนะครับหนึ่งเจ้าทุกนะครับ ที่ตอนนี้ก็โดนเหมือนกันนะครับ แล้วตอนนี้กำลังวอนมากเลย อยากจะเจอน้องแบงค์มากนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเจอกับเอ่อ เพื่อนพิมพ์นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีทุกคนนะฮะ
ครับผม
ครับ ก็จะมาบอกแบงค์ว่า ไม่รู้หรอก มึงกับกูไม่รู้จักกันหรอก รู้จักกันได้ไม่นานหรอกตีสนิทกับผม
อืม
หลายคนก็ระวังด้วยเหมือนกันระวังมาตีสนิทนะ ผมก็ไม่รู้นะ ผมแม่งแค่ลิงก์อะไรผมมากดหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้ แต่คือว่า ผมโดนไปโดยไม่มีสาเหตุอะไม่เคยให้รหัสคนไม่เคยเข้ารหัสทางโปรอยู่ๆก็โดน
อืม
นะแล้วมีมันคนเดียวที่ตอนนี้คือเหมือนฮอตอะทุกคนก็โดนแฮ็กโดนมันแฮ็กหมดอะไรอย่างเงี้ย
ฮอตฮอต อืม
ผมอยากคิดว่าถ้าแม่งเก่งขนาดแฮ็กไอพีเครื่องมาได้นะ แฮ็กไอพีเครื่องมาแฮ็กรหัสแฮ็กอะไรได้มึงไม่ต้องมาทำอย่างนี้หรอกมึงสมัครอยู่ในทีมงานอะไรสักอย่างมึงก็ได้ตังค์แล้วจริง
อืม
ก็อยากให้หลายหลายคนระวัง ผมก็เออว่ะเสียความรู้สึกจริงๆนะก็อยากให้เจอแล้วกัน
อ่าฮะ
ก็อย่ารู้เหมือนกันอะ
อืม แล้ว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 พิมพ์โดนโดนแฮ็กไปเมื่อไหร่
นะ เมื่อสดๆร้อนๆเลยเมื่อเย็น
เมื่อเย็นแล้วปกติพิมพ์ก็เล่นได้ปกติใช่ไหมตั้งแต่มันมารู้ตั้งแต่มันมาตีสนิทด้วยอะไรด้วยก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ก็คือปกติเล่นได้ใช่ไหมมันมาตีสนิทอยู่พักหนึ่ง
อืม
แล้วคราวนี้พี่มาหาย หายหายไม่ได้เข้าเกมมาหลายวันแล้วก็เพิ่งจะมาเข้าเมื่อเย็นใช่ไหมเข้าไปรดน้ำเข้าไปรดสวน
อ่า อืม
แล้วเข้าเสร็จปุ๊บ พอออกคราวนี้แฟนโทรมาบอกว่าเออกดหย่าแหวนทำไมอะไรอย่างเงี้ยว่าแหวนจะอัพแล้วกดหย่าทำไมเอ้ยเราก็งงเฮ้ยเราไม่ได้กดนี่หว่าคราวนี้จะเข้าเกมเข้าไม่ได้
อืม ครับผม
งงดิ งงแตก
อ่าฮะ ก็งงเนี่ยเป็นผมก็งงนะจริงๆ ตอนนี้เรารู้ที่อยู่ของน้องแบงค์หรือยังครับเนี่ย
อ้าวผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะรอเพื่อนๆแหละบางบางคนก็รู้ไงรอเขาบอกไม่ต้องห่วงอะผมไปอยู่แล้ว
อ่า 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 ก็นั่นแหละก็ยังไงผมก็ต้องไปอยู่แล้วแล้วมี
หลายคนหลายคนรู้นิสัยผมอยู่
อืม
นะ
<laughs>
รู้รู้กันอยู่เรารู้กันอยู่ทางนี้
อืม แล้วแล้วแล้วพิมพ์อยากจะฝากบอกอะไรน้องแบงค์หรือเปล่าหรือยังไงครับ
ป่าบอกเหรอ
มีอะไร
มึงเตรียมพาสปอร์ตหนีกูให้รอดกันละกันไอ้สัตว์
ในเฮียเตรียมพาสปอร์ตหนีกูให้รอดบ้านมันบ้านมันไม่มีตังค์ทำไงอ่ะ
อ่ะมึงไม่ต้องหนีอะไรเหี้ยมึงมอบอยู่งั้นแหละสัตว์หรือมึงไหว้กราบตีนกูกูก็ให้อภัยแล้ว
บ้านมันไม่ มอบเลย โอ้โหกราบตีนเลยเหรอวะมันมันแฮ็กไอดีมึงไปกดด่านะเว้ยกราบตีนจะหายเหรอวะ
มันมันไม่ได้กดยาอย่างเดียวไงไอ้สัตว์มันเอารหัสกูไปเลยเหี้ยมันไม่คืนไง
เออ ไอ้เหี้ยเอ้
ไอ้แค่
ย ทำอย่างนี้ได้ยังไงใช่ไหม
ไม่เป็นไรมันอยากได้มันเติมแล้วอะไรอย่างที่สี่สามสี่หมื่นจ้างแม่งเหอะ
อืม
อยากได้ให้มันไปแต่อย่าให้กูเจอกัน
อืม
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
อืมแล้วตกแล้วมันมีความแค้นส่วนตัวอะไรกันหรือเปล่าหรือยังไง
แค่ส่วนตัวไม่มีนะปกติมันมาตีซีนะเว้ย
ในซีนะ
มันจะมาคุยดีด้วยอะไรอย่างนี้ดีด้วยแต่แต่บางทีเออยอมรับไหมบางทีกูยิงกูไม่คุยกับมันมันอาจจะแค้นตรงที่กูยิงใส่มันหรือเปล่า
อ๋อ
อันนั้นก็อาจจะไม่ใช่เพราะกูอาจจะไม่ใช่คนเดียวที่ยิงใส่มันไง
อืมกูว่าคงไม่มีใครคุยกับมันหรอกไอ้เหี้ยคนบ้าๆอย่างมันในสัตว์ รูปโปรฟงโปรไฟล์ยังไม่เอาขึ้นเลย
มาคุยแต่ทีที่มาขี้มาขี้โม้ใส่อย่างเงี้ย
เออตอนแรกเขาก็บอกกูว่าเออพี่เติ้ลเออพี่เติ้ลครับอืมน้องแบงค์เปลี่ยนไปแล้วนะครับน้องแบงค์เลิกเกรียนแล้วเกรียนเฉพาะใน Camfrog เออไม่เกรียนแล้วในเกมแล้วเออ
เออใช่ใช่มันก็เคยพูดอย่างนั้นว่าเออมันเลิกเล่นแล้วบอกว่าอะไรเฟซ
เออ
Bankzii มันตอนแรกมันบอกว่าเฟซ Bankzii ของมันอ่ะโดนแฮ็ก
อืม
เออมันมาบอกกู
มันแฮ็กตัวมันเองมันแฮ็กตัวมันเองไงไม่เข้าใจว่า <laughs> คือมันแฮ็กตัวมันเองมันก็มาสร้างสถานการณ์เพื่อจะมาหลอกมึงไงมันท้าทายกูเหมือนกันมันแบบว่าเออมึงมาดิเอออย่างเงี้ยมา
มาท้ากูบ้างนี้
อืมก็มันท้าไงก็มันท้า
มาท้ากูบ้างนี้
<laughs> กูก็บอกไงพิมพ์ก็พิมพ์พร้อมก็พร้อมไงเออ
เขาทุกวันทุกเวลา
อืม
เมียกูไฟเขียวเรื่องเมียกูบอกฝากด้วยแล้วกัน
อืม กูเคยเจอมันนะเว้ยกูเคยเจอมันสมัยตอนที่ว่า ช่วงประมาณสองปีที่แล้วเนี่ยกูเจอมันอยู่แถว เอ่อ แถว หนองหนองจอกอะแถวไอ้ คุ้มเก้าอะเออกูจำได้กูเคยเจอมันไอ้เหี้ยมันบอกกูว่ามันเคยเจอกูเว้ยมันบอกว่ากูใส่กางเกงซูเปอร์แบ็คกูก็งงไอ้เหี้ยนี่มันเป็นใครวะเออแต่ว่า
แล้วก็ตอนไอซีตอน ไอ ที ซี ปีที่ผ่านมานี่เห็นว่าเห็นใครใครบอกว่าว่ามันจะมาบอกว่ามันอยู่อนุสาวรีย์แล้วให้แล้วให้ใครไปรับอ่ะ
มันบอกว่าจะให้ไอ้บอสไปรับมันจะให้บอสไปรับเว้ย
ทำไมแม่งไม่ไปรับมันมาวะ มันแม่งไม่มาวะไอ้สัตว์จะได้รู้ว่ากูเป็นยังไงมันจะได้ไม่ทำกับกูอย่างนี้
เหี้ย
ไอ้สัตว์เดี๋ยวรู้เว้ยเดี๋ยวรู้เลยไม่ต้องสืบละ รู้ว่าบ้านอยู่ไหนมาไหนมึงโดนแน่
เดี๋ยวเราค่อยถามไอ้บอสไงเออนั่นแหละ แล้วมึงรู้สึกไงวะมึงแล้วมึงรู้สึกยังไงวะไอ้เหี้ยมึงมาเจอแบบเนี้ยไอ้เหี้ยสังคมเกมแบบเนี้ยมึงรู้สึกไงวะ
ไอ้เหี้ย รู้สึกยังไงอ่ะ เอาอย่างนี้รู้สึกยังไงบางคนอาจจะรำคาญในที่ว่ากูเพ้อไอ้เหี้ยอะไรนักหนามึงลองเอาไอดีกูมาให้กูแฮ็กบ้างนะมึงก็จะรู้สึกเองเป็นยังไงไอ้สัตว์
เออ เออ
จริงๆไม่ต้องกับตัวมึงไม่รู้หรอก
ไอ้เหี้ยแต่ว่าเราคน เออแต่ว่าคนเราแม่งมีจิตสำนึกถูกว่าไอ้เหี้ยคงไม่ทำของไม่ใช่ของเราไอ้เหี้ยเราไม่สามารถเอามาเป็นของเราได้ถูกป่ะ
ไม่หรอกไอ้เติ้ลเข้าใจว่าไอ้ถ้าเป็นคนน่ะถ้าขึ้นชื่อว่าคนน่ะไอ้เหี้ยมันมีความคิดมีจิตสำนึกอยู่แล้วแหละแต่ไอ้เหี้ยนี่กูว่ามันไม่ใช่คนแล้วแต่แม่งเดรัจฉานหรอกกูว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ยเดรัจฉานเลยวะเพื่อน
ต้องกระทืบไอ้สัตว์
อืมคือตอนเนี้ย
ฆ่าแม่งหมก
กูหมันแล้วคือก็จะว่า
ฆ่าหมกป่าเลยวะเนี่ยไอ้สัตว์
กูอยากจะแบบว่าเออน้องแบงค์น้องกล้วยทอดของพี่อะไรเงี้ยเออ อืมคานมาคานมาอะไรเงี้ยคานมาเลียไข่พี่หน่อยมาอะไรเงี้ยเออนะ
กูอยากจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวสักชามไอ้สัตว์
เดี๋ยวบอกว่าไอ้เหี้ย
นะก็ไปเจอมันกูกูไม่ทำอะไรหรอกกูอยากจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวสักชาม
เออมึงจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมาเลยเหรอ
ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวสัก
มันกดยามึงเลยนะ
เออเรียกก๋วยเตี๋ยว กูอยากเปิดใจคุยกับมันไงเหี้ยว่ามึงจนปัญญาขนาดนี้แล้วเหรอ
เปิด เฮ้ยมันเทพนะไอ้เหี้ย
มึงทำขนาดนี้เลยเหรอ
มันมันมันเอาลิงก์ให้บอกว่าโหลดโปรมีมีกดแชร์ด้วยนะไอ้เหี้ยมีให้กดแชร์ด้วยนะเพื่อจะได้ไปหลอกคนอื่นต่อ
เฮ้ยแต่นี่ กูไม่เคยเฟซกับมันเลยนะเว้ยกูไม่เคยคุยเฟซกับมันเลย
อืม
มีแต่ล่าสุดนี้กูคุยกับมันในออว่าอะไรที่มันบอกว่ามันเลิกกินแล้วมันเล่นแต่แคมฟอสอะไรเงี้ย ชวนมีชวนเล่นฮอนอยู่นิดหน่อยดีนะไม่ไม่แฮกรหัสฮอนกูไปอีกรหัสหนึ่งไอ้สัส แล้วกูช็อกแล้วกูจบเลยไม่มีเกมเล่นเลยเนี่ยไอ้สัส
มันก็ไม่แน่มันอาจจะแฮกของมันก็ได้ไงใช่ปะ
ไอ้ที่นี่ไอ้ที่นี่กูว่าเป็นโรคจิตเหมือนกันนะเว้ยวันนั้นเขา
นี่กูอยาก
add พินบีบีกูมาเว้ย
คือกูอยากเจอหน้าแม่งมากเลยสัตว์จริง
แอด วันนั้นเขา add add พินบีบีกูมาสัส add มาเสร็จถามกูว่าใคร
ๆเอ้า
กูบอกกูก็บอกว่าพ่อมึงไงเออมันถามมันถามกูไว้ด่าพ่อเราเลยน่ารักจังเลยอ่ะเออกูบอกน่ารักพ่อมึงกูผู้ชายนะแต่กูพิมพ์บอกเอาเหรอไอ้เหี้ยกูเห็นรูปโปรไฟล์มึงกูนึกว่าผู้หญิงนะดูมันพูดไอ้ที่นี่ว่าโรคจิตเลยสัสจริงๆว่ามันต้องมาเก็บกดอะไรสักอย่างมึงมาเลยไอ้เหี้ย
ไอสัตว์มึงไม่รู้หรอว่าน้องแบงค์อดีตเทพีบวกหกเก้าเนี่ยขาโฟนนึงรู้เปล่า
เจบีบัวหกเก้าเหี้ยอะไรกูยังไม่เคยเห็นชื่อแม่งเลยสัส
เมื่อก่อนมันชื่อเทพีบวกหกเก้านะไอสัตว์ไอหน้าลิโพสองนิ้วเนี่ยมึงรู้เปล่าที่เมื่อก่อนตอนโดน
กูไม่รู้จักมัน
โดนกูโดนโดนกูทำคลิปด่าไอไอหน้าไอเด็กตาสมเด็กตาเด็กตาสมบูรณ์ไอเหี้ยมึงไม่เห็นเหรอโชว์แบ๊วแบ๊วไอสัตว์ลิโพไอเหี้ยใครจะไปรู้ว่าไอเหี้ยที่บ้านแดกกันนี่ ถั่วลิสงอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยหน้าแม่งอย่างกระหม่ำไอ้สัตว์กูอยากจะเจอหน้าแม่ง ตอนนี้กูอยากจะรู้ว่ามันยังอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ลพบุรี
ไอ้กูว่าหม่ำกูว่าหม่ำหม่ำหน้าเหลี่ยมนะนะไอ้เหี้ยเหลี่ยมกว่าเยอะเลยสัสเหลี่ยมแม่ไอ้เหี้ยเหมือนมันเป็นคางคูมไอ้สัสไอ้เหี้ย
เออนั่นดิ
กูไม่เคยด่าใครเรื่องหน้าตานะเว้ยแต่อันนี้มึงทำให้กูด่าจริงๆไอ้สัส
อืม
หน้ากูก็ไม่ได้เลิศเลย perfect อะไรไอ้เหี้ย มึงก็สมควรโดนกูด่าจริงๆ
อืม
เอ็ดเค เออแต่คนอื่นเขาจะขี้เกียจดูเราเห็นเวลานานว่าปะ
limited ไงมึงเข้าใจหน่อยอะไรบ้างเฮีย
เฮียพอเห็นปุ๊บไอ้เหี้ยคลิปนี้สิบกว่านาทีกูไม่ดูได้ขี้เกียจฟังมึงบ่นกันนะแต่
ไม่หรอกมัน
สละลาสักนิดมึงฟังกูบ่นเถอะ
ไอ้เหี้ยคนเข้ามาฟังอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยจริง
มันเป็นประโยชน์ของตัวเราเองงั้นถ้าหลายคนเข้ามาฟังคลิปเนี้ยต้องบอกเลยว่าเออเนี่ย ถ้ามันมีคนชื่อ Bankzii หรือใครเนี่ยส่งลิงก์อะไรมาก็ช่างไม่ว่าเป็นใครก็ช่างถ้าเราไม่สนิทจริงๆอย่าไปกด อืม บางคนแม่งส่งมาเป็นรูปผีไอ้เหี้ยเอาหัวหัวใจวายเลยสัตว์เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยบางคนก็หวังดีบางคนก็หวังไม่ดีเออนะอย่าไปกด
อันนึง
เชื่อดิ ใครบ้างวะอยากเสียของที่เรารักไปถูกป่ะ
อันนึง เออใช่
แม่เล่นมากับมือเสียตังค์มากับโอ้ยแม่มันทำอย่างนี้ไม่ได้ว่ะ อืมยังไง
ปอนปอน ปอน
อืม
เปิดเรื่อยๆเครื่องกูหน่อย
ยังไงก็ต้องฝากบอกกับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็สำหรับพีมก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าทุกข์นะครับที่โดนกระทำนะครับ
เครื่องเฮียยี่สิบเก้า
อ่าทิ้งทวนทิ้งทวนนิดทิ้งทิ้งทวนฝากถึงน้องแบงค์นิดนึงครับจะได้สะกิดใจใครหลายคนที่เข้ามาฟังนิดนึง
ครับเสียเวลาเสียสละเวลา น้องแบงค์เหรอไอถึงน้องแบงค์อ่ะมีอยู่แค่คำเดียวว่ามึง
เอย
เตรียมพาสปอร์ตหนีกูให้รอดเถอะแต่สำหรับคนอื่นอ่ะ
เออ อืม
เชื่อผมสละเวลาสิบกว่านาทีเนี่ยมันดู
อืม
ไม่เสียหายอะไรหรอก
อืมอืม
ดีกว่าที่ไปเสียแบบว่า เออเสียรู้ให้มันอย่างเงี้ยเหมือนผมอย่างเงี้ยไปเสียรู้ให้แม่งอย่างเงี้ยแต่มันต้องมานั่งเสียใจทีหลังอ่ะของใครใครก็รักแค่ว่าเราไม่ได้เสียมาแค่พันสองพัน
อ่า โอเค
เราเสียเป็นหมื่น
โอเคครับ
โอเคป่ะ
โอเคก็จบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ